วันจันทร์นะคะมาฟังนะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความพรั่งพร้อมนะคะที่มีอยู่ในตัวคุณเนาะเป็นผู้หญิงที่มีความพรั่งพร้อม หรือเป็นผู้หญิงที่ใจดีก็ได้นะ ใจดีอ่ะเป็นคนที่ใจดีนะคะ จิตใจดีมีความเมตตาเนาะชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ The World พี่โอไม่แน่ใจว่า มีโอกาส อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่านะที่เข้ามาต่างชาติต่างภาษาหรืองานของเราอะค่ะจะเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่าหรืออีกในนึงอะค่ะตัวคุณเองคุณมีความอุดมสมบูรณ์คุณมีความพรั่งพร้อมคุณมี โลกภายในของคุณนะคะเป็นโลกภายในที่มันค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะเป็นพลังงานดีนะถึงบางช่วงบางตอนมันก็จะเหมือนมีบททดสอบนะคะบททดสอบที่มันจะเข้ามาบ้างนะคะบททดสอบที่จะเข้ามาบ้างแต่ก็สามารถผ่านไปได้ไหมคนวันจันทร์อ่ะ มีไหวพริบปฏิภาณอยู่แล้วนะคะสามารถจัดการไปได้สามารถผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆไปได้นะคะแล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จเนาะในหน้าที่การงานสมมุติว่าตอนนี้คนเกิดวันจันทร์อยากคิดหรืออยากทำอะไรหรือว่าตอนนี้มีธุรกิจหลายๆอย่างนะคะที่คิดที่ทำหรือทำอยู่พี่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองลักษณะแบบนี้9ถ้วยเป็นลักษณะเหมือนทำหลายอย่างเลยแต่สิ่งที่ทำไปก็จะประสบความสำเร็จลักษณะแบบนั้นนะคะประสบความสำเร็จอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ ผมไม่แน่ใจว่าเรามีโอกาสที่จะได้เจอหรือ <laughs> พูดคุยกับคนต่างชาติหรือเปล่านะคะ The World เป็นลักษณะไพ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีบวกกับ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ความพรั่งพร้อม มีความรู้สึกว่ามีเขาเรียกอะไรอะรู้ทั้งทางโลกทางธรรมแล้วนะคะประมาณนั้น มาเขาเรียกอะไรอะมาครึ่งชีวิตแล้วอะลักษณะแบบนั้น รู้ทุกอย่างแล้วลักษณะแบบนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาหมดแล้วลักษณะแบบนั้นนะคะ สั่งสมประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะลักษณะแบบนั้นพี่โอมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะพี่โอขอเปิดขยาย Empress หน่อย สมมุติว่าตอนนี้พี่โอมองว่าคุณได้ไปทำงานในที่ทำงานหรือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลังงานของคุณนะคะก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาเจ้านายน่ารักเจ้านายเป็นคนน่ารัก ใครทำงานออฟฟิศหรือทำงานธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะพี่โอมองว่าช่วงนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีการเงินนะคะที่จะเข้ามานะพี่โอมองว่าสิ่งเซอร์ไพรส์ของคุณนะเป็นลักษณะของ การงานที่จะเข้ามาหาคุณ แล้วก็การเงินที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ มีโอกาสดีเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา ใครทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา หรือไปทำงานแดนไกลก็ได้นะ ก็มีโอกาส หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำงานแดนไกลอะไรอย่างเงี้ย มีใครในที่นี้มีโอกาสอยากจะไปทำงานแดนไกลไหม หรือว่ากำลัง หาลู่ทางที่จะไป ทำงานไกลๆอะไรอย่างเงี้ย พี่โอมองว่าก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปทำงานไกลๆได้เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น อุ้ยเป็นพลังงานที่ดีนะคะ คุณมีโอกาสจะได้เดินทางไกลไปนู่นไปนี่ลักษณะแบบนั้น หรือใครทำธุรกิจตอนนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ คนเกิดวันจันทร์ ใครที่ทำธุรกิจตอนนี้นะคะทำหลายอย่างเลยนะคะ พี่โอมองว่าก็จะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี The World เป็นลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ มันพรั่งพร้อมมาจากภายในของคุณลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ Empress Empress เป็นลักษณะของคนที่สาวที่มีความมั่นใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นจิตใจดีนะ ก็เหมาะสำหรับกับคนเกิดวันจันทร์ เป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหวจิตใจดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์โชคจะมาจากแดนไกล สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณไปในรูป แบบของการงานก็ได้ มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่างานของคุณน่ะ งานของคุณที่คิดไว้ที่จะลงมือทำหรือมีอยู่แล้วนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นสมมติว่าก่อนหน้านี้คนเกิดวันจันทร์น่ะ มีอะไรที่รู้สึกว่าติดติดขัดขัดไม่ค่อย flow เลยนะคะ พี่โอมองว่าก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรื่องทุกอย่างมันเหมือนแบบประเดประดังเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่โอมองว่าหลังจากนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นลักษณะของ8ดาบ เราอาจจะรู้สึกอึดอัดกับอะไรบางอย่าง หรือรู้สึกว่าแก้ไขสถานการณ์อะไรบางอย่างไม่ค่อยได้นะคะ พี่โอมมองว่าเหตุการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ พี่โอมมองว่าสมมติว่าใครมีโอกาสใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือย้ายโยกย้ายไปทำงานต่างประเทศหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้กับชีวิตเรื่องการงานของเราอะนะคะ พี่โอมมองว่าก็มีโอกาสที่จะไปทำงานต่างแดนต่างประเทศลักษณะแบบนั้น หรืองานของเรานะคะ ถ้าเราไปสมัครงานก็ เป็นงานที่จะต้องใช้ภาษานะคะ หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะ ออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็ถือเป็นพลังงานที่ดีนะคะอ่ะคนเกิดวันจันทร์ประมาณนี้นะคะ